สวัสดีครับคลิปใหม่ออกแล้วนะครับในช่อง u r a รเนียนสกาเผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับคุณกดเ,เครื่องหมายลูกศรด้านล่างก็จะเลื่อนมาแล้วก็จะเห็นลิงก์ที่ผมแปะไว้คุณกดเข้าไปก็จะเข้าไปที่ช่องยูเรเนียนสกาเลตสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กด s u b s c r i b ์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง u r a รเนียนสกา e เ ผมอยากจะแนะนำให้คุณกดติดตามได้เลยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับคุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับงั้นแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องยู i a เนี a สการ์เลได้เลยนะครับสวัสดีครับคราวนี้ผมจะทําตัวอย่างให้สําหรับคนที่จะกดลิงก์ติดตามนะครับสมมุติว่าคุณดูในช่องยูเรเนียนหรืออีกช่องหนึ่งยูเรเนียนไลน์นะครับเมื่อคุณดูก็จะมีด้านล่าง เนี่ยนะครับที่เขียนว่า u r a ร n นียนสการเกดติดตามลิงก์คุณก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับพอกดเข้าไประบบก็จะโอนลิงก์เข้ามาที่ช่อง u r เ a i นียนสการเนะครับแล้วคุณก็กดติดตามตรงนี้นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับได้รับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับโอเคนะครับนั้นแค่นี้นะครับขอบคุณครับ